อ่ะ
นี่ฮะ
เชิญมานั่งนี้
สามท่านนี้ครับ มาเยือนคมชัดลึกหลายครั้งมากฮะ
สวัสดีครับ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 
วันนี้พี่ไปขึ้นเวทีที่ไหนมาพี่พี่เกียง
มือมือนี้ไปขึ้นเวทีอยู่ที่ห้องประชุมอนุสรณ์สถาน
อืม
ในหัวข้อเสวนาปฏิรูปตำรวจ
ครับ อืม
เป็นหัวข้อที่เพื่อตั้งขึ้น
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ เด็กๆที่ฝากแชร์ไปที่เพจคมชัดลึกโอเค
สวัสดีครับวันนี้
โอเค
ครับ
ผมมาที่บ้านหลังที่สองของผมนะครับเนชั่นแนลนะครับผม
โอ้โห นี่
มาเช่าไว้นะครับเช่าไว้ที่นี่นะครับ
มาเช่าไว้ครับ
มาบ่อยจนคุ้นเคย มากินข้าวฟรีไปเรียบร้อยแล้ว
อันนี้เราไลฟ์สามจอเลยฮะ
วันนี้ไลฟ์สามจอเนี่ยนะครับของของอาจารย์ของอาจารย์นี่นะมีตากล้องส่วนตัวมาด้วยนะครับ
โอ้โห
ของคุณเอกรัตน์ก็มีไหนไหนไหนไปนะ
ครับ นี่ทีมงานฮะ นี่ทีมงานทีมงานนี่ไลฟ์ไลฟ์อยู่นี่นี่พี่โปรดิวเซอร์ของเรา
ไลฟ์อยู่ใช่ไหม อ๋อนี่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 นะครับ อ่าแล้วก็ของผมด้วยนะวันนี้ประชันกันเลยสามจอเลือกดูช่องไหนแฟนใครแฟนมันนะครับแต่แย่งกันนะครับ
ครับ เอาถามพี่เกียงก่อนขึ้นเวทีนี่ไปพูดอะไรมาบ้างฮะ
ครับ เอ่อส่วนใหญ่ก็สิไปบอกถึงว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันเกิดขึ้นยังขึ้นในสังคมขณะนี้หลังจากที่รัฐบาลประกาศพระราชกิจจานุเบกษาเรื่องการเพิ่มประสิทธิภาพการบังคับใช้กฎหมายจราจร
อืม อืม ครับ
ซึ่งตรงนี้นะผลกระทบเนี่ยเดี๋ยวนี้เริ่มสีสะท้อนให้เห็นแล้วผลกระทบคือตำรวจมีอำนาจหลายขึ้นเลยอ่ะ
อืม อืม อืม
เป็นการเพิ่มอำนาจให้ตำรวจที่จริงเนี่ยมุ่งมั่งคือไปไปไปแบ่งปันประสบการณ์แต่ว่าถ้าที่บอกว่าอีหลีจริงๆเนี่ยนะต้องถามว่าการแก้กฎหมายมันประชาชนเองอย่าง
อ่า ครับ
เป็นห่วงด้วยความเป็นห่วงอยากสะท้อนให้ให้ทั้งเจ้าหน้าที่ให้ทั้งเจ้าผู้หลักผู้ใหญ่ที่ปกครองบ้านเมืองอยู่ให้เพิ่นได้รับทราบ
อืม อันนี้หมายถึงเรื่องคำสั่งหัวหน้าคสชมาตรา สี่สิบสี่ ล่าสุดใช่ไหมฮะ
แมนครับ
ที่ให้หนึ่งก็คือว่าค่าปรับไม่จ่ายเนี่ยโดนให้ต่อทะเบียน
ครับ ครับ
แล้วก็ให้คาดเข็มขัดนิรภัยที่เบาะหลัง
ครับครับ
ลำบากแล้วครับพี่เกียง
โอ้เข็มขัดนิรภัยมันก็ลำบากแหละเพราะว่ารถแคบมันเขาบ่ได้เฮ็ดมาเพื่อกฎหมายอันนี้เลยกฎหมายเนี่ยเขาบังคับคืออุปสรรคน่ะกูออกมาแล้วกฎหมายคุณต้องมีอ่ะคุณต้องเฮ็ด
ฮะ เออเออ
เป็นห่วงเป็นห่วงประชาชนเกินไปบ่ฝากคำถามว่าเป็นห่วงหรือหรือ
อืม มี เป็นห่วงมากเกินไปด้วย
เออหรือเป็นช่องทางที่ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยนะได้มีการทุจริต
ครับ
หลายถึงเปิดทางแล้วก็เส้นทางที่ต้องจ่ายค่าปรับนี่ซับซ้อนยุ่งยากขึ้นเพราะซับซ้อนยุ่งยากแต่ว่าบอกไปหลายบ่ได้เดี๋ยวต้องไปเบิ่งเวลา
อืม
สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีเด้
อ่าเบื้องต้นนี้เบื้องต้นนะ
อันนี้อันนี้อันนี้น้ำจิ้มน้ำจิ้ม
อ่า นี่พี่เกิดผลนะครับ แขกรับเชิญประจำของคมชัดลึกครับวิเคราะห์ข้อกฎหมายต่างๆ วันนี้ขึ้นเวทีไปเล่าอะไรบ้างครับพี่เกิด
วันนี้เป็นการเสวนาเหมือนแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันทั่วไปนะครับเราก็นำเรื่องประสบการณ์
อืม
ในการดำเนินคดีแล้วก็ปัญหาที่ประชาชนไม่เข้าใจกฎหมายและจะต่อสู้ข้อกฎหมายกับ
ครับ อืม
ตำรวจที่ปฏิบัติไม่ถูกต้องอย่างไรครับนำเรื่องราวเหล่านี้เล่าแล้วก็สะท้อนมุมมองของชาวบ้านที่เขามาขอคำปรึกษาปัญหากฎหมายแล้วก็
อืม ครับ เรื่องง่ายๆที่พี่เกิดถนัดนะนะ
ได้ให้เห็นว่า
เออ
ยังมียังมีภาพลักษณ์ขององค์กรตำรวจเนี่ย
ครับ
ที่ชาวบ้านมองอย่างไรบ้าง
อืมอันนี้ก็ไปแลกเปลี่ยนมาถามพี่เกิดก่อนพูดทันพี่ๆเขาไหมเนี่ย
ไปพูดทีละคน
ก็ปล่อยให้เขาพูดทีละคน
พูดทีละคน
ยังรอดอยู่ ถ้าถ้าถ้าเขาให้คุยพร้อมกันรับรอง
อันนี้ คุณผู้ชมพี่เกิดในเสียงเบากว่าเพื่อนนะฮะแล้วก็ไม่รู้ว่าพูดทันไหมแต่พูดทีละคน
เราให้พูดทีละคนถ้าเขาให้พูดพร้อมกันผมจะเดินลงเวทีเลย
พูดทีละคน เออนี่นี่นี่ เอาพี่มาร์คครับวันนี้พูดอะไรมาบ้างบนเวที
วันนี้ผมไปก็เขารับขึ้นมา
ได้ได้ข่าวว่าลงจากเครื่องบินแล้วก็ต้องเร่ง
วิ่งขึ้นมาได้เหงื่อโซกเลยถึงเขาเขาพูดถึงอะไรก็
เออ
เขาถึงก็โยนในเรื่องให้เราใช่ไหมเขาเกริ่นให้หน่อย
ครับ
ก็เลยมั่วเลยความรู้รอบโต๊ะ
เวเวทีเขาเริ่มกี่โมงพี่
เขาเริ่มบ่ายโมง
เริ่มบ่ายโมงพี่มาร์คมาถึงกี่โมงฮะ
เกือบบ่ายสาม
แล้วไปพูดอะไรบ้างบนเวที
ก็เขาก็ถามมาให้หน่อยนึงเราก็เลยเอาประสบการณ์ระหว่างตำรวจประเทศไทย
อืม อืม
กับตำรวจต่างประเทศมาเทียบให้ดูเลยว่าเออเนี่ยบ้านเขาเป็นยังไงตำรวจเขาเนี่ยห่วงประชาชน
อ่า ครับ
ตำรวจบ้านเรานี่ทำนาบนหลังประชาชนอะไรเงี้ย
โอ้ยขนาดนั้นเลยนะพูดแรงขนาดนั้น
เป็นอย่างนี้เลยเราไม่รู้เลยถ้าถ้ารู้มีตำรวจนั่งอย่างนั้นนะโอ้โหจัดหนักกว่านี้นะเนี่ย
ได้ข่าวว่ามีตำรวจสันติบาลมานั่งคุมอยู่ใช่ไหม
ไม่บอกกันบ้างเลยไม่ส่งสัญญาณเลย ผมไม่รู้ไงมันหัวหนักๆเลยนี่เกรงใจเจ้าภาพนะมันด่าแรงกว่านี้นะเนี่ยวันนี้
เออ วันนี้ไปชุดนี้เลยไหมฮะ
ไปชุดนี้เลย
ชุดนี้เลยนะแมนแมนอย่างนี้เลย
แหมนี่เลยเนี่ยฟ้าเสื้อไปจะใส่กันไม่ได้ร้อนเหลือเกิน
พี่เกียงก็ชุดนี้เลย
แม่นครับชุดนี้เลยเนี่ยชุดรอครับชุดรอ
มีแฟนคลับตามมาข้างไหมวันนี้
อ่ามีครับมีครับชุดชุดเอาบุญตัวนี้ชุดยุบาลเอิญชุดเอาบุญนี่นี่
โอ้ เออแฟนคลับตามมาจากแถวแถวภาคอีสานเยอะไหมฮะ
เอ่อภาคส่วนใหญ่เป็นคนอีสานแต่ว่าเฮ็ดงานอยู่ในบริเวณกรุงเทพอะครับ
อืม โอ้ยปกติเนี่ยเวลาคุณเกรียงไกรเนี่ยนะครับไลฟ์ทีนึงเนี่ย
ครับ
คนนี้เป็นหลักหลักหมื่นหลักแสนนะ
หลักหมื่นหลักหมื่นนี่ก็หลักหมื่นหลักแสนหลักแสนถึง
หลักหมื่นนะหลักหมื่นนะ วันนี้บนเวที
วันวันนี้ห้าหมื่นห้าหมื่นแปด
ไลฟ์ไลฟ์ไปด้วยไหมฮะ
ไลฟ์ทั้งสามชั่วโมงครับเฮ็ดสามชั่วโมงเลย
โอ้ โอ้มี มีสุภาพสตรีท่านนี้
บ่ไม่ไม่มีไอ้ไอ้ผมใส่ขาตั้งกล้องเอาเลย
อ๋อ
ใส่ขาตั้งกล้องเอาเลยครับ
เกิดวันนี้เป็นยังไงบ้างครับบรรยากาศ
บรรยากาศโดยรวมมันเป็นเรื่องของการแลกเปลี่ยนความเห็นกันมากกว่าครับจะไม่มีอะไรที่แบบ
อืม
เอ่อ
ถือว่าสบายสบายไหมสบายสบายนะ
ดุเดือดสบายสบายสบายมากกว่าครับไม่มีอะไร
ไม่ได้เครียดไม่ได้อะไรใช่ไหมฮะ
ก็มันมันไม่ใช่การเมืองนะครับ มันก็เป็นเรื่องของข้อกฎหมายเรื่องความเห็นกันนะครับ
อืม
เราไม่ได้ไปโจมตีใครเราเอาความคิดของชาวบ้านมาสะท้อนให้เห็นเฉย
อืม อืม อย่างพี่เกิดเนี่ยนะครับเวลาทำคดีเนี่ยคือส่วนใหญ่เป็นคดีที่ไม่คืบใช่ไหม
ครับ
ไม่คดีไม่คืบชาวบ้านไม่รู้กฎหมายสำนวนไม่ไป ไม่ครบถ้วนคดีความอ่าข้อหาต่างๆเบาเกินไปที่เราคุยกันหลายรอบใช่ไหมเป็นสะท้อนเรื่องนี้แหละ
ก็โดยรวมครับโดยรวมว่าโดยทั่วไปแล้ว
อืม
การปฏิบัติตัว การปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าพนักงานตำรวจบางท่าน
อืม อืม
เลือกปฏิบัติระหว่างคนคนจนกับคนรวย
นี่จริงไหมพี่เกิดเป็นทนายความมาเนี่ยจริงจริงไหม
ก็ส่วนใหญ่จะจริงนะครับ
อืม
ส่วนใหญ่จะจริง
อืม
คือถ้าสถานะระหว่างคนจนกับคนรวย สมมติว่าคนจนกับคนรวยยืนทะเลาะกันหรือต่อยกันเนี่ย
เออ
ตำรวจไม่ถามหรอกใครต่อยใครก่อน
อ่าถามว่าอะไรฮะ
ส่วนใหญ่ก็จะโยนมาที่ประชาชนที่เป็นคนจนมากกว่า
เดี๋ยวมีคนชนนี่เรื่องจริงเลยใช่ไหม
อ้าวเดี๋ยวเมื่อเช้าเมื่อกลางวันเมื่อเช้าเมื่อกลางวันเนี่ยผมก็ยกตัวอย่างเปรียบเทียบสมมติว่ารถ
อืม
เบสเมอร์เซเดสเบนซ์หรือว่าเปอร์เช่ไปจอดคู่กับกระบะในสถานที่ห้ามจอดเนี่ย
อ่า อ่า
คุณว่ารถคันไหนจะโดนใบสั่งก่อน
ไม่คิดว่าจะเป็น Mercedes-Benz บ้างเหรอพี่เกิด
ก็ก็ไม่กล้าเขียนใบสั่งก็ได้นะ
โอ้ตายแล้วไม่มีไม่มีตังค์ไปซื้อขนาดรถเบนซ์นะ
ครับผม
เออพี่มาร์คแล้ววันนี้บรรยากาศช่วงที่ไปถึงช่วงท้ายเป็นไงฮะ
ก็พอได้อยู่นะพอได้อยู่
ได้นะไม่เครียดใช่ไหม
ไม่เครียดนะ อาจจะเพราะความเก๋านะเราเอาตัวรอดได้ตลอดนะ
สบายสบาย
จริงๆนะคนที่น่าเป็นห่วงนะคนจัดงานนะเราสามรายนี่ที่โอ้พี่ยังไงนี่สบายเลย
เออ
พริ้วอยู่แล้ว
พี่เกรียงไกรนี่ไม่กลัวไม่กลัวสักเวที
มัน
ไม่กลัวอยู่แล้ว
มันบ่มีหยังต้องสิย่านเอาความจริงมาเว้าอ่ะเขาต้องย่านผมอ่ะ
นี่เอาความจริงมาพูดนะ
แม่นบ่ล่ะผมเอาความจริงมาเว้า
พี่เกรียง ในแฟนเพจนี่โดนโอ้โหโดนโดนด่าเยอะเหมือนกันนะใช่ไหม
แน่นอนครับ
เออแน่นอนด้วย
แน่นอนครับแล้วก็ผู้ใดด่าผมมาผมก็ฟาดแม่งกลับหมดนี่ล่ะอ่าบ่ได้ใจดีขึ้นหน้าตานี้
เออ ก่อนหน้านี้จำได้คุณผู้ชมหลายคนอาจจะเห็นนะบรรดาแฟนเพจของสามท่านเลยรวมตัวกันตอนครั้งแรกเมื่อสักสักเดือนสองเดือนที่แล้วไหมฮะตอนนั้นรวมตัวเพราะอะไร
ครับ เออรวมตัวอยู่ที่บ้านท่านทนาย
เออไปนัดกันที่
จริงๆจริงๆมันไม่ได้เป็นการรวมตัวกัน
เออ
มันเป็นเรื่องส่วนตัวอาจารย์เกียงเขาจะไปปรึกษาปัญหากฎหมาย
เออ
อ๋อ
กับผมผมก็เลยว่าผมอยู่ที่สวนที่ปราจีน
ครับ
ครับ
อ่า
อาจารย์ก็ถือโอกาสแชร์ไลฟ์ไปหาแฟนคลับเออใครอยากจะไปด้วยอยากจะตามด้วยแล้วก็มีแฟนคลับของพี่มาร์คเนี่ยอยากให้พี่มาร์คไปเท่าไหร่ผมติดต่อแล้ว
เออ อืม
พี่มาร์คก็เลยถือโอกาสไปเจอกันไป
มาซะเลย
ครับ
ไม่ได้มีเป้าหมายอะไรรวมตัวกันเลยครับแต่พอไปถึงแล้วอ่ะมันก็มีแฟนคลับอยากให้พูดอยากให้คุยอยากให้อะไรในแนวทางอย่างนี้กันเลย
อืมอืม กลายเป็นรวมไปเลยทั้งนั้น
ผมก็เลยตกกระไดพลอยโจรไป
กลายเป็นกลายเป็นสิ่งที่สังคมวงการตำรวจอะ
เออ
จะต้องจับตามองเลย
เออเขาจับตามองไหม
แน่นอนที่สุดเลยคือคือคือเป็นอีหยังที่สังคมตำรวจเขาก็ชอบครับ
อืม
เขาจะเขาจับตามองก็ไปด่า
เขาเขาคือคือเขามองเขามองเป็นบอลทำลายองค์กรของเขาที่จริงเนี่ย
อืม
ไอ้พวกนี้มันเป็นพวกกบ
อืม
อยู่ในกะลา
ผมกำลังมา
พอเป็นกบในกะลาแล้วมันมาเปิดโลกทัศน์เบิ่งคนข้างนอกว่าเขามองจังได
อืมอืม
ถ้ารู้ว่าเขามองจังซี่จังซี่แล้วก็เอาไปปรับปรุงแก้ไขผมน้อมรับปัญหา
อ่าอันนี้อันนี้ มุมพี่เกียร์คือ
จำ
สะท้อนให้เห็นใช่ไหมฮะอันนี้ตั้งใจจริงๆอย่างนี้เลยใช่ไหม
ครับ ตั้งใจสะท้อนให้เห็นเราภาพที่ถ่ายทอดเป็นการถ่ายทอดสดๆในบรรยากาศที่ด้านก็ดีหรือบรรยากาศปฏิบัติเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ดีแต่บ้านๆมันเสกสรรปั้นแต่งบ่ได้เพราะมันเหตุการณ์เกิดสดๆเช่นตำรวจทางหลวงณคณะตั้งด่านที่ปากช่องจังซี่เกิดรถชนกันจังซี่
อืม แล้วชาวบ้านชาวบ้านใช่ไหมฮะ เออ อืม
คุณคุณก็ต้องมาบริหารจัดการว่านั่งเล่นไล่เสืออยู่วัน
เออ
ภาพมันสะท้อนออกมาว่าเออถ้ามันเกิดเหตุการณ์ที่คุณจะแก้ไขปัญหาจังไดแต่กลับมองว่าเป็นจ้องจับผิดตำรวจเอาถ้า
ครับอืม เออ
ถ้าเจ้าว่าเห็นยังผิดเจ้าที่ไปย่านอีหยังแม่นว่าล่ะครับบ่ต้องเป็นบ่จำเป็นอันนี้คือความจริง
อืมอืม อืม อืม
บ่เป็นละครนี่ไม่ใช่หนังชีวิตคุณแล้ว
อืม อืม นี่ ว่าจะคุยกันว่าจะคุยกันเล่นๆนะ จริง
เอ้ย
พี่มาร์คเขาฉายาสามเกลอหัวแข็งเนี่ยใครเป็นคนตั้ง หรือตั้งกันเอง
ไม่รู้เลย ไม่รู้ใครตั้งเหมือนกัน
มายังไง
น่าจะเป็นนักข่าว
นักข่าวตั้งให้เรา
จอมจอมจอมขวัญใช่ปะ
เออจอมขวัญตั้งให้เราเนี่ยนะ
พี่ขวัญนะฮะพี่ขวัญตั้งนะ
เนี่ยเป็นคนตั้งเลยอ่ะ
เออใช่
ชอบไหมชอบไหมเอาจริง
ก็ก็ก็เฉยๆนะ
เออเฉยๆยังไงก็ได้
ธรรมดา
เราไม่ได้
คนหล่อเราไม่โกยแล้วตั้งฉายาอะไรก็ได้นะคนหล่อนะคน่เรา
ๆนี
คือคือคือบ่ได้ใส่ใจเรื่องชื่อเสียงแต่ว่ามันอยู่กับอุดมการณ์กับวิธีการเฮ็ดงานหลายกว่า
อืม หัวแข็งหัวแข็งหมายถึงว่าไม่ยอมจำนนอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ ครับ
อืม
บ่บ่ได้บ่ได้น้อยใจหรือว่าผมผมเป็นคนบ่มีผมหัวล้าน
อืม
บ่บ่ได้น้อยใจตรงนั้นเลย
เขาหัวแข็งได้หมดคนเนี้ยดูหัวอ่อนกว่าเขาเพื่อนใจดีกว่าเขาเพื่อนเอาไหมเนี่ยหัวแข็งนะพี่เกิด
คืออย่างนี้นะครับของผมเนี่ยผมทำผมทำอะไร เพียงแต่ว่าเอ่อการทำงานของผมเนี่ยผมแข็งแข็งโดยถูกต้องแข็งโดยหลักการ
อืม โอ้โหนี่ฮะ
นะครับ
แข็งโดยยึดกฎหมาย
แข็งโดยที่กฎหมายผมผมไม่วิพากษ์วิจารณ์เอามัน
อืม
เวลาผมทำผมทำเลยนั่นเอง
อืม
อ้าววันนี้กำลังจะว่าผมเกเรอยู่เนี่ยผมเป็นเรื่องอันธพาล
ไม่ใช่
อันนี้สามเกลือแตกคอนะฮะ
เนี่ย
คือผมไม่ผมไม่ผมพูดไม่เก่ง
เออ
เวลาผมทำผมทำเลยมากกว่าครับ
ทำเลยนี่ทุกคดีหลายคดีตอนนี้มีคดีอยู่ในมือสักเท่าไหร่พี่เกิด
จำไม่ได้ครับ
นับไม่ได้ นี่ไปว่าความผิดคดีวะนี่
อาจจะมี
จะมีบ้างนี่ฮะวันนี้ก็มารวมตัวกันที่ราชดำเนินตั้งแต่เมื่อช่วงสัก
บ่ายโมงครับแม่นครับมาแต่บ่ายโมง
บ่ายโมงเนาะ อืม อันนี้พี่เกียงมาเพื่อการนี้เลยใช่ไหมฮะตั้งแต่ช่วงเขาเขานัดกันนานยังเวทีเนี้ย
นัดได้ประมาณเกือบเดือนครับ
ประมาณเดือน
ก็มาเพื่อการนี้
เอ๊ะจริงๆเป็นเวทีของใครเนี่ย
ครับ
เครือข่ายปฏิรูป
เอ่อเครือข่ายประชาชนปฏิรูปตำรวจครับ
อืม
แต่ผมก็ยังไม่รู้จักคนจัดนะ <laughs> จะเจอหน้าเขาวันนี้
เออ ถือว่ามาแชร์ประสบการณ์ใช่ไหมพี่มาร์ควันนี้วันนี้นอกจากเรื่องของเรื่องเดิมๆที่ผมพูดไปอ่ะเรื่องแหนบเรื่องรถเรื่องอะไรมีพูดเรื่องอื่นบ้างไหม
วันนี้ไม่ได้พูดเรื่องแหนมเลยนะ
เอาเหรอวันนี้พูดเรื่องอะไรบ้าง
วันนี้พูดเรื่องของ พูดเรื่องอะไรวันนี้จำไม่ได้เลยเรื่องของ ประสบการณ์
ประสบการณ์ประสบการณ์
ของการมุมมองของเรากับตำรวจ
อืม
แล้วก็เราก็พูดว่าเราไม่ได้มาต่อต้านตำรวจนะ
อืม
แล้วก็ สิ่งที่เราอยากเห็นตำรวจเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์แล้วก็เราก็ไม่เห็นด้วยการยุบตำรวจเพราะเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้
อืม อืม อืม
แต่เราอยากเห็นคือว่า ตำรวจนี่เป็นเสาหลักเป็นองค์กรที่จำเป็นมากสำหรับบ้านเมืองเรา
ครับ
มีทหารบกดูแลดิน
อืม
อาหารอากาศดูแลฟ้าใช่ไหมอาหารเรือดูแลน้ำแต่ตำรวจดูแลภายในประเทศใช่ไหมครับ
อ่า
เราอยากให้ตำรวจแบบนี้มากกว่าแต่ทุกวันนี้มันไม่ใช่ไง
อืมอืม อืม
ตำรวจมันอัปปีเยอะ
บางส่วนไหมบางส่วน
มันผมยังมันทำไมมันเจอไอ้ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตลอดเวลาเลยนะ แต่ต้องพยายามชงให้พิธีกรโดนโดนพรบให้ได้
ผม ผมนี่แย่แล้วเนี่ย ผมนี่แย่แล้วนะ
ต้อง ต้องลากลากเขาไปด้วยนะครับ
แย่แล้ว
ตั้ง
ผม
ร่วมอยู่
เป็นคดีไปแล้วใช่ไหม
กลายเป็น
ต้องหาพวกมาโดนด้วยกันนะ
อ่ะเดี๋ยวสั้นๆก่อนไหมเดี๋ยวเราเจอทุ่มครึ่ง
ครับผม
เอ่อ
อ่ะ
ช่วยบอก แฟนคลับหน่อยนะครับว่ารายการของเขาเริ่มจะมอง
โอเค วันนี้หลายคนจดจ้องไปที่ฟุตบอลโอ้หลายคนเตรียมดู The Masked Singer แต่อย่าพึ่งครับเดี๋ยวทุ่มครึ่ง เอาง่ายๆคือว่าสามท่านนี้มารวมตัวกันเนี่ยนานๆทีหนึ่งจริงๆเคยไปออกหลายช่องแล้วนะสามคนแต่ว่ารอบนี้มันมีประเด็นเพราะว่าเพิ่งออกจากเวทีเสวนามาคุยกันเรื่องตำรวจแล้วจะคุยกันเรื่องตำรวจในแง่มุมไหนประสบการณ์ส่วนตัวเป็นยังไงและเอาจริงอย่างที่พี่เกียงบอกนะครับว่าทุกคนเนี่ยอยากให้สะท้อนข้อมูลเป็นสิ่งที่เอาไปปรับปรุงแก้ไขเพราะอย่างที่มาร์คบอกว่าตำรวจยังจำเป็นต้องมีดูแลภายในประเทศเดี๋ยวเจอกันทุ่มครึ่งเนชั่นทีวีช่องยี่สิบสองครับ
อ่ะขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
โอเคขอบคุณครับ ครับ ครับ